สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าวเที่ยงด้วยกันวันนี้ พี่น้อง วันนี้ อาหารเที่ยง นี่ อาหารเที่ยงพี่น้อง มีกุ้งปลาแซลมอน แล้วก็ปูอัดจ้ะพี่น้องก็ผักเต็มถาดมาด้วยจ้ะพี่น้อง กินกับข้าว ข้าวไรเบอร์รี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง จิ้มซีฟู้ด ตบท้ายด้วยพี่น้องมะเขือเทศ มะเขือเทศจ้ะ บ้านนี้เรียกมะเขือเทศไรไม่รู้เนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้นี่คือชาแก้วใหญ่จ้ะพี่น้องเปลี่ยนแก้วชาเป็นแก้วใหญ่จ้ะมาเด้อจ้ามากินด้วยกัน ต้องกินข้าวด้วยไม่งั้นจะปวดท้องพี่น้องต้องข้าวมากินด้วยแก้มด้วย จะปวดท้อง ลองกันเด้อพี่น้อง ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง วันนี้มีแดดพี่น้อง เพราะว่า มีแดดแต่ว่ายังหนาวอยู่พอมีลมข้างนอก มันยังมีลมอยู่ เดี๋ยวขออยากไปเอาช้อนมาเถอะพี่น้อง ทำไมแบบแดดแต่ว่าใจแต่หนาวมันยังมันยังไม่ถึงก็ร้อนแท้เนี่ยพี่น้องที่ก่อนออกไปข้างนอกมันเย็นมันมีลม มันยังมีลมอยู่พี่น้อง ลมแรง อยู่ในบ้านไม่เท่าไรแต่ออกข้างนอกเย็น อืม ผักผมจะไม่เห็นเลยพี่น้อง ผักมากกว่ากับ ขออนุญาตกินมือเลยพี่น้อง อันนี้พริกหวานเหลืองจ้ะ กินทอดมันก็ ไม่สะดวกเท่าไรนอกเพราะว่า ต้องแกะกุ้งแกะอะไรนะพี่น้องก็เลย กินมือเลยจ้ะ กินแบบบ้านเองคือใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง กินข้าวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะปวดท้อง อืม เอาหาที่ใส่ขยะก่อน เรากินคนเดียวเช่นเคยแหละพี่น้อง ไม่ธรรมดา สามีก็ไปทำงานเช่นเคย ถ้าไม่กินกับพี่น้องจะกินกับใครเนาะถ้ากินคนเดียวมันก็เหงาพี่น้องก็หาเพื่อนคุยเพื่อนพูดไปเลยพี่น้องลูกพี่น้องจ๋าแกะออกมาแล้วดูตัวด้วย พี่น้องเห็นมันไก่ไปไหม ไก่ไปไหมพี่น้อง มะเขือเทศ น้องเห็นไหม ผักมันถมกับมดเนาะ นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ อืม หวานจ้ะพี่น้อง มาเริ่มมาเริ่มมากินด้วยกัน มันพักตา แล้วกินข้าวเลยพาออกไปข้างนอกเนาะ อากาศดีวันนี้ พาไปอยู่สวน เมื่อคืนเนี่ย น้ำแข็งพี่น้อง แต่ว่ามีนิดเดียว เมื่อคืนนี่ศูนย์องศา ที่แก่ช้ามาใหม่พี่น้องเอาแบบเขามีที่โกงได้นี่เลย แช่ไว้ อืม ไม่ต้องพี่น้องมากโพด อากาศดีๆเนี่ยพี่น้องเออ ที่เที่ยวแต่เขาเปิดที่ไหนเหรอคนเต็มเลยอ่ะ เอาแบบไม่มีมันอากาศมันเย็นเดียดจ้าเลย นักฝรั่งเขาก็ไม่หนาวนักขนาดนี้เนาะ ทุกคนเนี่ย ไม่รู้ใช่ว่าฝรั่งบ้าหาแต่แดดหาแต่แดดเห็นแดดก็วิ่งเข้าใจ พอมาถึงตัวเองรู้แล้วพี่น้องทำไม เอาบ้านเข้ามาหาแดดยากเนาะก็จะมีแดดที่หนึ่ง เป็นได้อากาศหนาว พอเห็นแดดโอ้เขาดีอกดีใจพี่น้อง พี่น้องจ๋า เรียกสนุก คุณต้นโตมัสพี่น้องมันก็ว่า อืมเดี๋ยวจะเปิดดูพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องจ๋า เป็นไง ตรงนี้ สองร้อยกว่าบาทพี่น้อง เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลย อืม ชิมชิมจักลูกก่อนยังไม่ทันล่างเนี่ยพี่น้องยังไม่ล่างหรอกเดี๋ยวเช็ดเอาก่อน ชิมให้พี่น้องดู อืม มันกรอบพี่น้อง กรอบกรอบ มะเขือเทศนี่เขากินแบบนี้แล้วจ้ะพี่น้อง หนึ่งกิโลจ้ะพี่น้องเนี่ย หนึ่งกิโล นั่นแหละพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะจะพามาเดินข้างนอกพี่น้องให้ดูอากาศข้างนี้พี่น้องอากาศข้างนอกวันนี้อย่างดีดีพี่น้องดูดูท้องฟ้าด้วยนู่นนะ ตั้งแต่มาเป็น อาทิตย์กว่าจากเมืองไทยเพิ่งเจอวันนี้แหละครั้งแรกพี่น้องดูฟ้าปลอดโปร่งมากพี่น้องอากาศดีมากพี่น้องได้ยินไหม พออากาศดีจะได้ยินเครื่องตัดหญ้าเขาเลยนะสังอูดอูดอะพี่น้องเนาะ มันมากอากาศดีๆนี่ นี่อากาศเริ่มดีแล้วพี่น้องจ๋านี่จะพาไปดูเด้อ พาเดินดูอากาศข้างนอกพี่น้องจ๋าหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้ว หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็เลยจะพามาเดินข้างนอกพี่น้อง อากาศดีมากวันนี้จ้ะจะพาไปดู ห้องพักฉันว่าเป็นยังไง มันไม่ถึงกับร้อนจัดแต่ว่า มันก็ดีกว่าทุกวันพี่น้องอากาศปลอดโปร่งมากเห็นไหม อากาศปลอดโปร่ง คือว่าอากาศดีเลยแหละวันนี้จ้ะพี่น้อง เมื่อวานไม่ไม่เป็นอย่างเมื่อวานนี่ขมุกขมัวหมดวันเลย หนาวหนาวเมื่อวานนี่ นี่จ้ะ ดูยาวอะพี่น้อง เขียวระดึบระลือ อากาศอย่างนี้น่ะฝรั่งเขาออกเดินกันดิพี่น้อง ไอ้เราก็คิดว่าทำไมฝรั่งบ้าแดดเพราะว่ามัน <laughs> กว่าแดดจะออกแต่ละทีเขาก็ฝันหาเนาะพี่น้องยังเขายังเล่าเนาะ บ้านเรามาเจอแดดตลอดเวลาเนี่ยพี่น้องเห็นไหม หลังบ้าน มันที่มองเห็นไกลๆนี่กับปลาแอปเปิลที่ฉันพาไปเดินน่ะจ้ะคอกมาเขาหลังคอกมานี่จ้ะ นี่บ้านอาจ้ะ ว่าพี่น้อง ยาเขียวเนาะ แต่ก็นี่เขามีที่เลี้ยงงัวของใครของมันจ้ะพี่น้องเขาจะกันรั้วของใครของมันเลยเขาไม่ ปล่อยงัวแบบบ้านเราเนาะบ้านเราปล่อยงัวเลี้ยงกันนี่เขาไม่ปล่อยเลี้ยงจ้ะเขาอยู่ ที่ใครที่มันเขาจะกันเลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหมดอกไม้เลยพี่น้องต้นไม้มันออกดอกนี่น่ะไม่มีใบเลยมีแต่ดอกเห็นไหม ตอนนี้ก็นี่ดอกไม้กำลังสวยพี่น้อง ดอกไม้กำลังสวย เดี๋ยวพาไปดูในของพักฉันว่าเป็นไง ร้อนดีไหมแต่ว่าคือจะร้อนดีแต่แล้ว พอพลาสติกนี่มันร้อน โอ้ร้อนดีมากพี่น้อง นี่จ้า ของพักฉันนี่อันนี้สตรอเบอรี่จ้ะ เดี๋ยวจักผักมันก็จะเริ่มปงเริ่มนี่ใบแก่มันก็จะเริ่มรุดที่นี่มันก็จะ ต่อใหม่มันจะขึ้นมาจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่ผักที่ฉันหว่านไว้จ้ะ นี่จ้ะผักที่หว่านไว้จ้ะ จะไม่รู้จะกี่วันจะขึ้นเนาะ จ้ะพี่น้องนี่แหละ ไม่มีอะไรมากดอกวันนี้ให้ดูบรรยากาศชอบวันนี้อากาศดีมากก็เลยให้มาดูจ้ะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เวลาอากาศดีมันเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเห็นไหม อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวถ้าอากาศดีๆก็จะพาไปเดินเช่นเคยแหละพี่น้องให้อากาศมันดีกันตอนนี้มันก็ ถึงดีมันก็มันก็ยังเย็นอยู่จ้ะมันยังยังมีลมมีอะไรอยู่มันก็ทำให้หนาวเนาะ อย่างนั้นแค่นี้เลยจ้าพี่น้องจ้าหลังกินข้าวแล้วพาออกมาดูข้างนอกกันจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ได้จ้าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดึงเลยจ้าพี่น้องยายดาเมียฝรั่งเบลเยียมแอดดาวหกหกจ้าหวัดดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า